สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาเล่น เกมวันนี้เรามาเล่น เกม Roblox Map ตำรวจหัวไซเรนนะครับ แล้ววันนี้เราไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะครับ เรามากับพี่ออกัสนั่นเอง ส่งเสียงใน
ฮัลโหล
เออโอเค เราไปเล่นกันเลยนะครับ ลุย
เล่นท็อปไพซันเนาะทุกคนเนาะ
เนี่ยตัวเตี้ยลงมาแล้วตัวเตี้ยลงมาแล้ว
เฮ้ยภูมิ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ยื้อแมลงสาบแยะ
อีแมลงสาบเราไปทำอะไรมาเนี่ยขอคิดก่อน
อู้อะไรเนี่ยอุนจิ
ขอคิดก่อนนะ อ๋อ ลืมไปว่าพี่พี่ไปขโมยของในเซเว่นมานี่นา โอ้พี่ก็เลยโดนจับบ้า แล้วพี่ก็วิ่งหนีไม่ทัน
พี่มาดู พี่มาดูตรงนี้ดิ
อีไอ้ส้วมเหม็นอือเลย
มันเล่น
ไอ้ส้วมเหม็นอือเลย
มันเล่น สาบกัดฉันเออรีบไปดีกว่า
เฮ้ยตอนนี้พูดอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเปิดได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเราว่าเราทางหนีอุ้ยเราว่าเราได้ทางหนีแล้วแหละรีบไปเร็ว
เออ
โอ้โหเฮ้ยภูมิเห็นบันไดตรงนั้นไหม
เห็นเห็นด้วย
บันไดที่มันเป็นสนิมอ่ะ
เห็นเห็นเห็น รีบไปรีบไป
มีแค่ทางเดียว
อุ้ยอันนี้ควัน
เฮ้ยทุกคน มันมีตรงนี้ด้วย
ฮึบ
วันเถอะ
แอะ
อ้าว
ไม่นะจะ ต้องกระโดดตรงควันน้อยๆฮึบโอเคไป
ได้ ไปเร็วอุ้ยเจ็บ
โอ๊ย
โห
อุ้ยห้ามโดนนะเนี่ยอันนี้ห้ามโดนฮึบอุ้ยลงไปดิ
ตรงนี้มีหนาม อะไรอะ ไปเร็วรีบลงไปกันเร็ว เฮ้ยผีทุกออน
เย้ น่ากลัว เฮ้ย
อะไรอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้แปลกๆนะทำไมไฟไม่ช็อตเฮ้ยเรารีบวิ่งไปดีกว่าเร็ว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 
ไปเฮ้ยข้างหลังมีตำรวจหัวเซเว่นทุกคนเร็วเร็ว ไม่
เฮ้อ แค่ตาย แต่แกจะโดนนี่
ดีนะที่พี่ลงมาทัน
ทางตันทางตันทางตัน มาแล้วจ้า
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยภูมิตรงนี้เขาบอกว่าให้เปิดสวิตช์ด้วยอ่ะดึงคันโยกกัน
อุ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยรีบเปิดดีกว่า
เร็วรีบกระโดดเร็ว
ไปลูก ฮึบ ฮึบ ตรงนี้มันน่าจะมีเวลาแน่เลยเฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะขอลองกดคันโยกหน่อยได้ปะ
เฮ้ยทำไมมันแกว่งแกว่งอ่ะ อ๋อ
โอ๊ยโอ้ตรงนี้มันสามารถแกล้งเพื่อนได้อ๋อ ภูมิแต่แต่ภูมิอย่าดึงคันโยกนะอย่าแกล้งพี่นะ
ช่วยด้วยเอ้ย
ปึ๊บ
ช่วยด้วยฮึด
ปึ๊บ โอเคพี่มาได้แล้ว
อื้อ
ใจเย็นๆนะตรงนี้อ่ะ
อื้อ
อุ้ยเกือบไม่ถึงเปิดประตูกัน เอาภูมิปีเลยเอ้ยภูมิดูข้างบนดิ
อุ้ยอุ้ยอะไร
มันมีสายไฟฟ้านะเมื่อกี้พี่เกือบโดนช็อตเมื่อกี้ โอ้ยพี่รอดแล้ว
โอ้ไฟฟ้าเฮ้ยเพื่อนข้ามไปได้ไง
สงสัยเพื่อนเป็นสไปเดอร์แมนแน่เลย
คือเพื่อนเดินชิวๆเลยไม่กลัวโดนไฟช็อตเลย
เฮ้ยอะไรเขาบอกว่าให้ไปทางนี้ เฮ้ยภูมิทำไมมันมืดอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเราเราว่าเราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะภูมิเราว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
เขาน่าจะเป็นนักโทษนะเขาน่าจะเป็นนักโทษ
นักโทษอะไรวะใส่ชุดสีขาว
นักโทษที่โดน โดน
อุ้ย ภูมิตายเหรอ
ช่วยด้วย
โอเคพี่รอดแล้วเอาของพี่ไม่เจอตัวอะไรแล้วตรงนี้อ่ะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
ภูมิใจเย็นๆนะเดินขอบๆมาตรงนี้พี่ยังจำทางได้อยู่ เฮ้ยภูมิตรงนี้มันมีเลื่อยแล้วก็มีหนาม
อุ้ย เอาพี่พี่ข้ามชิวๆเลยเหรอ
เฮ้ยเขาบอกอะไรอ่ะ ที่นี่ อ๋ออ๋อพี่พี่พี่ว่าพี่แอบใช้แผนที่ดูดีกว่าว่าต้องหนีไปทางไหนบ้าง
อุ้ยรีบไปดิ
ภูมิภูมิภูมิเขาบอกว่าถ้าเราเข้าห้องนี้แล้วมันจะมีตำรวจหัวไซเรนแล้วเขาแล้วเขาต้องรีบไปกระโดดที่เชือกพี่รู้ทางด้วยภูมิตามพี่มาตามพี่มา ตาตามพี่มาตามพี่มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยตกใจหมด
ตาย เจ้าจะไปไหนมาให้ข้าจับซะดีๆ
ไม่ฉันไม่ให้แกจับหรอก
เฮ้ยพี่ถูกตำรวจจับ
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เชือกอะไรอ่ะ
มา แต่ว่าต้องหนีไปทางไหนพี่รู้แล้วภูมิตามพี่มา
เมื่อกี้ตำรวจหัวไซเรนกระโดดมาเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ทางนี้ทางนี้เร็วเร็วเร็ว ภูมิต้องกระโดดท่าดีนะภูมิต้องกระโดดตรงกลางกระโดดมาเร็ว
รอดเฉยเลย
เป็นไงเทคนิคกระโดดแผนที่เป็นไง เฮ้ยเขาบอกว่าตรงนี้อันตรายอ่ะ
เฮ้ยเรารีบไปดีกว่าไปเออเกือบตกแล้ว
เฮ้ยเธอเตือนฉันจะช่วยได้ไงฉันขอหนีออกจากที่นี่ก่อนนะ
ช่วยด้วย
แสดงว่าคนนี้เขาน่าจะติดคุกมาหลายปีแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
เออติดคุกหัวแบนเลยติดคุกหัวกะโหลกเลยอ้า
ตาย
เออพี่หนูไม่อยากเจอหัวกะโหลกอีก
พี่บอกแล้วว่ามันอันตรายพี่บอกแล้วว่ามันอันตราย
วิฉันต้องผ่านด่านนี้ เราตัดไปกันดีกว่าครับบ๊ายบาย เริ่ม
สามสองหนึ่งภูมิสู้สู้ภูมิสู้สู้ฮึบเอออย่างนั้นแหละสู้สู้ภูมิสู้สู้ภูมิสู้สู้ภูมิสู้สู้เอ้ยเออเออ
จากนั้นก็
ค่อยๆไปนะตรงนี้ ง่าย
ดูกันนะทุกคน ว่าจะเป็นเหมือนเบื้องหลังหรือเปล่า ไอหัวกะโหลกนี่มันจะดันเราตกลงไปนะทุกคน แล้วก็กระโดดนิด อย่าแล้วก็กระโดด
สวยแล้วเราเปิดแล้วเราเข้าตรงนี้กันไปลูก
แล้วฮาฮาเลยนะถ้ากระโดดถ้ากระโดดแล้วเนี่ยโอ๊ยเจ็บขาโอ๊ยขาพี่
ทำไมไม่ลงบันไดเนี่ยทำไมไม่ลงดีๆอ่ะไปลูกที่ไปลูก
เฮ้ยทำไมมันเหมือนครูมิสอดิทรเลยอ่ะ
คือเขาบอกว่าให้หา pickaxe อ่ะอุ๊ยเราจะหมวกด้วย ใส่ก่อนเลยมันจะเพิ่มนะ ภูมิใส่หมวกยางใส่หมวกก่อนภูมิใส่หมวกก่อน
โอเค ทุกคน
เขาบอกว่าตรงนี้จุบต้องจุบด้วยตัวอ่ะมีตำรวจหัวไซเรนอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ยตำรวจอีกแล้วตัวนี้
กระจุกจุก
ตัวนี้เร็ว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 ขึ้นบันไดเร็วขึ้นบันไดเร็ว กระโดดฮึบ
อื้อเกือบไปแล้ว
เร็วเร็วเร็วมันมามันขึ้นมามันขึ้นมา
โลก
เขาบอกว่าให้หาสวิตช์อ่ะโอ้โหตรงนี้จะง่ายมากเออเร็ว โอ้ภูมิด่านเมื่อกี้เราเราผ่านแบบชิวๆเลยอ่ะ เขาบอกว่าห้องห้องห้องกล้องเหรอเดี๋ยวเราภูมิพี่ว่าเราเรา
ที่กดปุ่ม
เฮ้ยนี่ไงเพื่อน เพื่อนเราออกมาได้แล้วเพื่อน
เอาเพื่อนคนนั้นเพื่อนคนนั้นไม่ใช่เหรอ
เออนั่นดิเพื่อนข้างในนี้มีคีย์การ์ดด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูทางนู้นหน่อย ทางนี้ เขาบอกว่าให้เราตามหาคีย์การ์ดแสดงว่าเขาเขาน่าจะบอกว่าถ้าเราได้คีย์การ์ดแล้วน่าจะเข้าประตูน่าจะเปิดประตูอย่างอัตโนมัติเลยนะ
เฮ้ยพี่หนูเจอ
ไปดู
อะไรเหลืองๆอ่ะ
คีย์การ์ดเหรอใช่ปะ
ใช่ใช่นี่ไง
ผมเอาก่อนเลย เฮ้ยทำไมมันมืดอ่ะ
อย่าบอกโอ้มาอีกแล้ว
เขาบอกว่าประตูอาจจะเปิดอัตโนมัติเลยนะ ดูดูดูไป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 
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไปไปไป ไม่นะภูมิ
เอ๊ะ ฉันต้องออกไปให้ได้ มาเลย ไอ้ตำรวจไซเรน แน่จริงแกก็ตามฉันมาดิ
โหตอนลงมานี่น้ำเหม็นอืดมากน้ำเหม็นอืดมากตอนเราลงอ่ะ
ฮึบมาแล้วเออ เออแอะ เออโอ้โห
แล้วภูมิจมดินไปแล้วไปเร็ว เฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ขมคอเลย
น่าจะเป็นเลเซอร์นะเอ๊ะไอ้รูตรงนี้คืออะไรอ่ะแล้วว่าเราอย่าลองเลยดีกว่าอย่าลองเลย
ฉันขมคอมากเลยอ่ะ
อย่าลองอย่าลอง
หนูขมคอมากเลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้คืออะไรอ่ะ
มืดอีกแล้ว มืดอีกแล้ว
เฮ้ยภูมิภูมิตามพี่มาเราว่าเราควรเหยียบโต๊ะนะ เฮ้ยภูมิพี่ทุกออนมาพี่ทุกออนมาภูมิภูมิเขาบอกว่านี่คัดโยกเขาบอกว่าคือกับดักอ่ะ เราอย่าเพิ่งกดดีไหมอ่ะ
เอา เอารอดไปได้ไงอ่ะ
เฮ้ยภูมิตำรวจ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 กด
หมาดิ
เย้ตำรวจตายแล้วขอขอภูมิต้องเดินไปตายก่อนอ่ะ เมื่อกี้มันมีตำรวจเมื่อกี้อ่ะ งั้นพี่เดินไปเปิดรอนะ
มาดิตำรวจ ตำรวจเว
นี่ พี่เอสเคป
โอ้ พี่มาแล้ว
เอไปกัน
ให้หลบ
อย่าเหยียบตรงรางนะมันมันแบบมีร้อน นี่ไปเร็ว พร้อมยังพร้อมยังเราเปิดเลยนะ
เริ่ม ไปเลยแงน
เงิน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 เง
อย่าทำไมเราถอยหลังอ่ะทำไมเราถอยหลัง
น ก็รถไฟนี้นะดิมันมีพื้นแบบว่าเหมือนมีน้ำอ่ะเหมือนมีเหมือนเขาเอาน้ำมันมาเทใส่อ่ะ
พี่ ฉันจะ อยู่หน้าต่าง
ก็จะเราขึ้นได้แล้ว
ลุย
เฮ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะ
ไป ไปเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อือหือ เฮ้ยเรารอดแล้วเหรอ
พี่ทำไมหนูอัตโนมัติเลยอ่ะ ไม่ต้องวิ่งเลยอ่ะ เอาไม่ ไม่นะ
เฮ้ยเราชนะแล้ว
เย้
เย้
เย้ เรากลับไป
เฮ้ยพวกเห็นตรงนั้นที่ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
เล่นม้ากระโดดกัน
สวัสดีฉันคือตำรวจหัวไซเรน
สวัสดี ฉัน ฉันเป็นฝาแฝดนาย
มาคุณปิดคลิปเลย
เอาละวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะ แล้ว ใครอยาก ใครอยากเล่นแมปอะไรกับพวกเราและ เออ และ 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 และให้เราอยากเล่นแมปอะไร ก็พิมพ์มาใต้ล่างคลิป และฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้ช่องเราและช่อง August Family ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยตรงสีเหลืองนี่คืออะไรอ่ะอ้าว อ๋อ